สวัสดีค่ะ ช่อง Thaibaisri มีงาน DIY มาแบ่งปันกันค่ะ คลิปนี้เรามาถักโครเชต์ผ้าคลุมผมหรือที่คาดผม รูปแบบสามเหลี่ยมกันค่ะ เริ่มต้นถักโซ่6แทงหัวเข็มในโซ่ที่1เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ แถวที่1ถักโซ่3ถักพอ1คออีก2ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักทับไหมไปด้วยนะคะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่อีก2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ตรงที่เป็นฐานจะถักแบบนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แถวที่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องโซ่2เว้นพอ1คอไป3หลักค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่5เว้นหลักพอ1คอไป3หลัก ทำควักธรรมดาในช่องโซ่2ค่ะ1ครั้ง ถักโซ่5เว้นหลักพอ1คอไป3หลัก ถักพอ1คอ3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ แล้วถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกัน ถักเหมือนด้านนี้ค่ะ ด้านข้างจะถักโซ่ขึ้นไป3เท่ากับด้านนี้ค่ะเท่ากันทั้งหมดนะคะทุกแถว ถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะต่อไปแถวที่3เว้นหลักพอ1คอมา3หลัก แล้วถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องโซ่2ค่ะ กั้นด้วยโซ่2แล้วถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ด้านข้างจะถักเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ถักโซ่5เว้นหลักพอ1คอไป3หลักค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่5ถัดไป1ครั้ง ถักโซ่5ถักควักธรรมดาค่ะในช่องโซ่5ถัดไป1ครั้ง ถักโซ่5ถักพอ1คอค่ะเว้นหลักพอ1คอไป3หลัก ถักในช่องโซ่2 3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะแถวที่4ถักเหมือนกันค่ะเว้นหลักพอ1คอไป3หลัก ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกันแล้วถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่5เว้นหลักพอ1คอมา3หลักค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องถัดไป1ครั้ง ถักโซ่5ถัดไปจะเป็นการถักลายเม็ดข้าวโพดค่ะถักพอ1คอ5ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออกแทงหัวเข็มในหลักพอหนึ่งคอหลักที่หนึ่งค่ะ เกี่ยวไหมเส้นนี้ออกมาค่ะ ถักโซ่ห้า ถักควักธรรมดาในช่องโซ่ห้าถัดไปค่ะหนึ่งครั้ง ถักโซ่ห้า ลายด้านข้างก็จะถักเหมือนกันทั้งหมดค่ะ ถัดไปถักโซ่สาม พลิกงานกลับมาอีกด้านค่ะแถวที่ห้าด้านข้างถักเหมือนกันค่ะ แถวที่ห้าจะถักเหมือนแถวที่สามค่ะถักโซ่ห้าถักควักธรรมดาสลับกันตลอดแถวค่ะ ส่วนลายด้านข้างที่ปิดแถวถักเหมือนกันค่ะ ด้านข้างถักโซ่สามเท่ากันค่ะ พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แถวที่หกลายด้านข้างถักเหมือนกันค่ะ ถักโซ่ห้า ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่5ถักลายเม็ดข้าวโพดค่ะ ลายเม็ดข้าวโพดจะอยู่สับหว่างกันนะคะ ถักพอ1คอ5ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ดึงไหมขึ้นเอาเข็มออกแทงหัวเข็มในหลักพอ1คอหลักที่1ค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา ถักโซ่5ถักควักธรรมดาค่ะในช่องโซ่5ถัดไป ถักโซ่5ถักลายเม็ดข้าวโพดค่ะ ถักโซ่เท่ากันทั้งหมด5ครั้งค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่5ถัดไปถักโซ่5ลายด้านข้างถักเหมือนกันทั้งหมดค่ะ โซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ต่อไปแถวที่7จะถักเหมือนแถวที่5ค่ะ แถวที่8คือลายตรงนี้นะคะ เป็นการถักลายเม็ดข้าวโพดค่ะ เพิ่มขึ้นมา3ลาย ลายเม็ดข้าวโพดจะอยู่สับหว่างระหว่างกันค่ะ ทุกแถว วิธีการถักแถวที่เป็นเลขคู่คือแถวที่4แถวที่6แถวที่8แถวที่10ขึ้นไป จะมีลายเม็ดข้าวโพดนะคะ แถวที่เป็นเลขคี่คือแถวที่3 5 7 9 11ขึ้นไป ตรงกลางจะถักโซ่5สลับกับควักธรรมดาค่ะ โซ่5สลับกับควักธรรมดานะคะ จนจบแถวค่ะ หลังจากถักความยาวได้ตามต้องการแล้ว จบแถวเป็นเลขคี่ค่ะ คือโซ่5สลับกับควักธรรมดานะคะ โซ่3พลิกงานกลับมาด้านหน้าค่ะ ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป50เว้นไป1โซ่ ถักควักธรรมดาลงทุกหลักค่ะ ถักควักธรรมดาลงทุกหลักโซ่แล้ว ถัดไปถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ แถวบนสุดถักเก็บลายริมค่ะ เว้นพอ1คอไป3หลัก ถักพอ1คอลงในช่องโซ่5ทั้งหมด6ครั้ง ถักควักธรรมดาในช่องโซ่5 1ครั้ง ถัดไปถักเหมือนกันค่ะ ถักพอ1คอลง6ครั้งนะคะ ในช่องโซ่5สลับกับควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักเหมือนกันจนจบแถว เว้นพอ1คอไป3หลัก ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่50เท่ากันค่ะ เว้นไป1หลัก ถักควักธรรมดาลงทุกหลักโซ่ค่ะ จบแถวแล้วค่ะ ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกัน ถักโซ่หนึ่งตัดไหมค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ